ป๊าป๊าต้องป้อนยาต้อยติ่งด้วยเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเด็กมีพยาธิก็แสดงว่าติดมาจากรกแม่ แม่ก็ต้องมีพยาธินะ แต่ว่าต้อยติ่งต้องกินเม็ดหนึ่ง เด็กกินครึ่งเม็ด อ่ะแกะ ชึบได้มาแล้ว มาป๊าจะ ป้อนต้อยติ่งหอมนะเพื่อนยาหอมหอม ต้อยติ่งได้ไหม กินยากันเลย กินยาง่ายไหมกินได้ยา ยาไหม ไม่กินมานี่มา อ่ะไว้ก่อน ฮึบฮึบฮึบ กินโอ้กินยาง่ายจังเลย กินยาง่ายอย่างเรียบร้อย ตั้งแต่เกิดมายังไม่น่าจะเคยถ่ายพยาธินะเพื่อนยังไม่เคยฆ่าพยาธิ เพราะน้องก็เป็นน้องจรมานะ ทีนี้ลูกคอกแรกเด็กก็มีพยาธิคอกนี้เด็กก็มีพยาธิแสดงว่าน้องก็มีพยาธิ แต่รอบนี้ได้ถ่ายพยาธิด้วยได้ฆ่าพยาธิไป ก็น่าจะดีขึ้นทำให้สุขภาพก็ดีขึ้น เดี๋ยวจะต้องกินยา เป็นยาบำรุงเลือดด้วยเลือดมันจะบำรุงเลือดด้วยเดี๋ยวเราถ่ายออกพยาธิก็จะตายออกมา แล้วก็เรียบร้อย อ่ะเบ็ดเสร็จได้ให้ยาทั้งแม่ทั้งลูกละรอบนี้เดี๋ยวป้าก็จะกลับไปไล่อีกรอบ แล้วก็ หาเวลากลับมาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็คือได้มา ดูแลเรื่องพยาธิของเด็กๆแล้วก็มีเด็กอีกตัวนึงที่อยู่นี่ก็เดี๋ยวจะให้กินด้วย กลับไปบ้านเดี๋ยวก็จะไล่ให้กินเด็กที่ไล่ก็จะให้กินให้หมดเลยอย่าฆ่าพยาธิ เดี๋ยวมันจะไป ดูดเลือดเด็กๆแล้วก็สุขภาพก็จะแย่ไปด้วยโอเคกินยาง่ายมากนึกว่าจะยาก
แสงไฟนุ่มนวลส่องผ่านม่านบาง คืนนี้อ้างว้างแต่ใจยังมีเธอ ทุกลมหายใจ ยังเรียกชื่อเสมอ หลับตาก็เจอเธอทุกครั้งไป ไม่รู้ ว่าเธอคิดถึงฉันไหม เหมือนที่ฉันเฝ้าคิดถึงเธอ คืนนี้ขอให้เธอฝันดีในความฝันมีแค่ฉันกับเธอกอดกันเบาๆในห่วงละเมอ